สวัสดีครับ วันนี้จะพาไป Yaowarat นะครับ ตอนนี้ก็ สามทุ่มสิบห้านาทีแล้วนะฮะ ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะครับ วันนี้เพราะว่า ไม่มีอาหารเจขายเลยในละแวกที่ผมอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนนี้รถติดเวอร์เลย นี่ฮะ สามทุ่มกว่า วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไป Yaowarat หรือเปล่านะ ถ้าได้ไปก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ได้ไปคลิปนี้ก็ต้องลบทิ้งนะฮะ เพราะว่ามันไม่ถึง Yaowarat นะฮะ ยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะถึงไหมนะฮะ ครับวิถีชีวิตของ คนที่ทำงานตอนกลางคืนของกรุงเทพนะฮะ เห็นกันบ่อยๆนะครับ ชีวิตมันก็ต้องสู้แบบนี้แหละครับพี่น้อง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยข้างโรงหนังโอเดียน แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนตรีมิตร
จ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เราจะได้กินอาหารเช้าหรืออาหารกลางวันกันไหมครับเนี่ย
หิวข้าว
อืม รอแป๊บหนึ่ง <laughs> ผมเนี่ยอยากจะไป Yaowarat ให้คุณได้เห็นอาหารเจนะเนี่ย อยากให้กิน ตอนนี้พวกเราก็ถึง Yaowarat แล้ว ตอนนี้อัวอยู่ที่ประตูวัฒนธรรมไทยจีน อัวยังหาที่จอดรถไม่ได้ แต่อัวเห็นพิตตี้ อัวว่าอัว อัวว่าอัว อัวว่าอัวชอบอี เฮ้ย น่ารักมาก โคตรน่ารักเลยพี่น้อง จริงๆแล้วเราควรจะมาสามล้อนะ ลงแล้วก็เดินอย่างเดียวอะ
ใช่ก็บอกแล้วไง
ชีวิตคนกรุงเทพในตอนกลางคืนที่เราเห็นกันประจำก็ประมาณนี้นะฮะ จะบอกว่า แต่ละชีวิตก็ต้องสู้กันไปนะครับ อย่าว่าแต่เขาเลย เราเองเราก็ต้องสู้เหมือนกันนะครับ โอ้โห คุณผู้ชม
ฉันกิน
ของกินเยอะมากเลยฮะ แต่ไม่สามารถ
จอดได้
ไปหาที่จอดได้นะฮะ รอสักครู่นะครับผม ผมจะพยายามพาพวกคุณลงไปให้ได้นะฮะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ถึงที่ Yaowarat แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกัน คงไม่ได้พูดอะไรระหว่างนี้นะฮะ เพราะว่าคนมันเยอะจริงๆไปเราไปกันเลย เดี๋ยวเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ โห รถติดมากวันนี้ ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดเทียนฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันด้านในนะครับ ไปรับสิ่งดีๆกันหน่อยไหนๆก็มาถึง Yaowarat แล้วนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ขอเสริมนิดนึงนะครับคุณผู้ชมที่นี่คือศาลเจ้าแม่กวนอิมของมูลนิธิเทียนฟ้านะครับอยู่ที่ Yaowarat ถ้าใครมา Yaowarat นะครับเดินเลยวงเวียนโอเดียนมานิดหน่อยก็จะเจอแล้วนะฮะองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ประทับอยู่ที่นี่นะครับก็เป็นปรางประธานพรแกะสลักจากไม้เนื้อหอมนะครับเป็นศิลปะจากราชวงศ์ถังอัญเชิญมาจากประเทศจีนเลยนะครับมูลนิธิเทียนฟ้านะครับก็เป็นมูลนิธิแห่งแรกในประเทศไทยที่ตั้งขึ้นเพื่อสงเคราะห์ผู้ป่วยยากไร้นะครับที่นี่เปิดทุกวันนะครับถ้าใครอยากมาทำบุญหรือว่าขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมก็เชิญได้นะครับ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อหอยจ้อ หืม มาเราดูกันครับว่ามีของเจอะไรกินบ้างนะครับ ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินตามหาขนมเจนะครับพวกเผือกทอดปอเปี๊ยะนะฮะแต่ว่า เหมือนกับว่าร้านเขาน่าจะปิดกันไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าถ้าเจอนี่ซื้อแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายน้ำนะครับร้านขายผลไม้ร้านขายน้ำแล้วก็ร้านขายพวกเอ่อของซื้อกินเล่นกลับบ้านนะฮะ อืม นี่ก็เป็นขนมเจ นี่ฮะ ลูกละสิบบาทนะฮะนี่ ไม่รู้อะแต่ชอบกินอันเนี้ย สวีท ทาโร่เลยเนี่ย ไปเราไปลุยกันต่อนะฮะ ฮะ เอาวะล่ะ สี่สิบกับห้าสิบ
อ๋อเหมือนกัน
ตอนนี้เราอยู่ร้านเกี๊ยวทอดนะฮะ ครับขอบคุณครับพี่ นี่ฮะเป็นร้านข้างทาง มา เรามาดูกันต่อแล้วว่ามีอะไรกินอีกนะฮะ เฮ้ยเนี่ยมีอะกล่องอะ พี่ขายไงครับเนี่ย อ๋อครับผมเอามากล่องหนึ่งก็ได้ครับ ได้มาแล้วครับหมี่เจนะฮะกล่องละหกสิบบาท ตอนนี้เรากำลังหาพวกร้านที่ขายขนมเจนะฮะแล้วก็ของทอดต่างๆเช่นพวกเผือกทอดมันทอดอะไรประมาณนี้นะครับปอเปี๊ยะทอดนะครับ ยังหาไม่เจอเลยนะฮะ อันนี้เป็นร้านขายก๋วยจั๊บนะฮะ เราจะกินกันที่นี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปหาข้าวกินกันข้างหน้านะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะรอก๋วยจั๊บก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วนะฮะ สำหรับก๋วยจั๊บ Yaowarat นะฮะสองชาม เดี๋ยวเราจะ กินกันก่อน ครับผม ผมจะบอกว่าอร่อยมากครับ
เหมือนเลยใช่ไหม
อร่อย เหมือนกับ เหมือนกับ กินก๋วยจั๊บจริงๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูไอติมนะฮะ สั่งนี่ไปครับ Passion Fruit จะบอกไอติมเนี่ยที่เขาเรียกว่า Passion Fruit นะ กินเหมือนน้ำหอมมากๆเลยคุณเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้ผสมกันแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เจนะคะเจ ไม่มีส่วนผสมของนม
อ่าเป็นเจด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะกินให้ดู หืม เหมือนน้ำหอมอะอยู่ในปากอะ ไปไปต่อ ขายดีไหมลุงบอกว่าเรื่อยๆนะฮะ ใจเย็นใจเย็น ขนมร้านนี้เราซื้อไปแล้วนะเมื่อกี้นะฮะ ชิ้นละสิบบาท ตอนนี้ก็เริ่มจะเก็บทุกอย่างแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยก๋วยจั๊บที่กินไปคือชามสุดท้ายแล้วมั้ง พอเราเดินกลับมาอีกทีหนึ่งเขาปิดร้านแล้วนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับนะฮะ ออกจาก Yaowarat มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าหัวลำโพงครับผม แล้วถ้าวันไหนมีโอกาสนะครับ จะมาแบบตอนกลางวันเลยนะฮะ เดี๋ยวจะลองไล่ตะเวนกินดูเลยนะครับ วันนี้เสียดายมากๆครับที่มาตอนดึกแล้วนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ประเมินด้วยว่ารถมันจะติดขนาดนี้นะฮะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับ ก็ขอให้สิ่งดีๆคุ้มครองทุกคนเช่นกันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ